ประกาศการรถไฟแห่งประเทศไทย การรถไฟแห่งประเทศไทยมีความประสงค์จะรับสมัครสอบคัดเลือกบุคคลภายนอก เพื่อบรรจุเข้าทำงานในการรถไฟแห่งประเทศไทยจำนวน 480 อัตรา โดยมีรายละเอียดดังนี้ หน่วยที่ 1 ตำแหน่งพนักงานการเดินรถระดับ 6 จำนวน 5 อัตรา ทั้งชายและหญิง ปฏิบัติหน้าที่พนักงานควบคุมการเดินรถ วุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรี อัตราเงินเดือน 16,830 บาท สังกัดฝ่ายปฏิบัติการเดินรถ หน่วยที่ 2 พนักงานการเดินรถระดับ 6 จำนวน 264 อัตรา เพศชาย ปฏิบัติหน้าที่นายสถานี วุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรี อัตราเงินเดือน 16,830 บาท สังกัดฝ่ายปฏิบัติการเดินรถ หน่วยที่ 3 ตำแหน่งพนักงานการเดินรถระดับ 5 จำนวน 98 อัตรา เพศชาย ปฏิบัติหน้าที่นายสถานี วุฒิการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง อัตราเงินเดือน 12,680 บาท สังกัดฝ่ายปฏิบัติการเดินรถ หน่วยที่ 4 พนักงานการเดินรถระดับ 2 จำนวน 9 อัตรา เพศชาย ปฏิบัติหน้าที่พนักงานกั้นถนน วุฒิการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น อัตราเงินเดือน 9,580 บาท สังกัดฝ่ายปฏิบัติการเดินรถ หน่วยที่ 5 ตำแหน่งพนักงานขบวนรถระดับ 2 จำนวน 5 อัตรา เพศชาย ปฏิบัติหน้าที่พนักงานห้ามล้อ วุฒิการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น อัตราเงินเดือน 9,580 บาท สังกัดฝ่ายบริการสินค้า หน่วยที่ 6 ตำแหน่งพนักงานการเดินรถระดับ 2 จำนวน 3 อัตรา เพศชาย ปฏิบัติหน้าที่พนักงานคุมประแจ วุฒิการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น อัตราเงินเดือน 9,580 บาท สังกัดฝ่ายบริการสินค้า หน่วยที่ 7 ตำแหน่งวิศวกรระดับ 6 จำนวน 2 อัตรา เพศชายและหญิง วุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรีวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต อัตราเงินเดือน 16,830 บาท สังกัดฝ่ายการช่างกล หน่วยที่ 8 ตำแหน่งวิศวกรระดับ 6 จำนวน 19 อัตรา ทั้งชายและหญิง วุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิศวกรรมโยธา อัตราเงินเดือน 16,830 บาท สังกัดฝ่ายการช่างโยธา หน่วยที่ 9 ตำแหน่งวิศวกรระดับ 6 จำนวน 1 อัตรา ทั้งชายและหญิง วุฒิการศึกษา ระดับปริญญาตรีสาขาวิศวกรรมเครื่องกล อัตราเงินเดือน 16,830 บาท สังกัดฝ่ายการช่างโยธา หน่วยที่ 10 ตำแหน่งวิศวกรระดับ 6 จำนวน 2 อัตรา ทั้งชายและหญิง วุฒิการศึกษา ระดับปริญญาตรี สาขาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ อัตราเงินเดือน 16,830 บาท สังกัดฝ่ายการช่างโยธา หน่วยที่ 11 ตำแหน่งพนักงานเทคนิคระดับ 4 จำนวน 28 อัตรา เพศชาย วุฒิการศึกษา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช อัตราเงินเดือน 10,440 บาท สังกัดฝ่ายการช่างโยธา หน่วยที่ 12 ตำแหน่งวิศวกรระดับ 6 จำนวน 9 อัตรา ทั้งชายและหญิง วุฒิการศึกษา ระดับปริญญาตรี สาขาวิศวกรรมโทรคมนาคม วิศวกรรมไฟฟ้า และวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ อัตราเงินเดือน 16,830 บาท สังกัดฝ่ายการอาณัติสัญญาณและโทรคมนาคม หน่วยที่ 13 ตำแหน่งพนักงานเทคนิคระดับ 4 จำนวน 26 อัตรา ทั้งชายและหญิง วุฒิการศึกษา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช สาขาช่างไฟฟ้า ช่างอิเล็กทรอนิกส์ ช่างยนต์ ช่างกลโรงงาน อัตราเงินเดือน 10,440 บาท สังกัดฝ่ายการอาณัติสัญญาณและโทรคมนาคม หน่วยที่ 14 ตำแหน่งวิศวกรระดับ 6 จำนวน 5 อัตรา ทั้งชายและหญิง วุฒิการศึกษา ระดับปริญญาตรี สาขาวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต อัตราเงินเดือน 16,830 บาท สังกัดฝ่ายโครงการพิเศษและก่อสร้าง หน่วยที่ 15 ตำแหน่งพนักงานเทคนิคระดับ 4 จำนวน 4 อัตรา ทั้งชายและหญิง วุฒิการศึกษา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช สาขาช่างก่อสร้างและช่างสำรวจ อัตราเงินเดือน 10,440 บาท สังกัดฝ่ายโครงการพิเศษและก่อสร้าง หมายเหตุ สำหรับเพศชาย จะต้องเป็นผู้ที่ไม่มีภาระทางทหาร ตามพรบรับราชการทหาร พุทธศักราช 2497 เกณฑ์อายุรับสมัครตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป แต่ไม่เกิน 35 ปี นับถึงวันปิดรับสมัคร และสามารถสมัครได้เพียง1ตำแหน่งเท่านั้น การรถไฟแห่งประเทศไทย จะทำการเปิดรับสมัครสอบทางอินเทอร์เน็ตที่เว็บไซต์ www.railway.co.th ระหว่างวันที่ 15 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ถึงวันที่ 28 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการ